สมเด็จพระนโรดมตีตัวออกห่างจากสยาม ยกกัมพูชาให้เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส พระราชพงศาวดารกรุงกัมพูชากล่าวว่า สมเด็จพระนโรดมพรหมบริรักษ์เสด็จจากกรุงรัตนโกสินทร์ทางชลมารคแล้วเข้าสู่เมืองอุดงมีชัย ซึ่งในระหว่างนี้ก็เกิดการกบฏขึ้นอีก ออกยาสุทธบาได้รวบรวมกองทัพตั้งมั่นที่โพธิสัตว์ สยามจึงส่งทัพจากเสียมราชและจันทบุรีไปปราบจนราบคาบ หลังจากนั้นค่ะ อัดเมราว แม่ทัพเรือฝรั่งเศส ได้เสนอเรื่องสนธิสัญญาให้กัมพูชาอยู่ภายใต้การอารักขาของฝรั่งเศส ในเดือนกรกฎาคม พลเรือเอกกรอนดิแย ข้าหลวงใหญ่ของแคว้นโคชินจีน ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระนโรดม ณ เมืองอุดงมีชัย และเสนอให้กัมพูชาอยู่ภายใต้ความคุ้มครองของฝรั่งเศส ในที่สุดสมเด็จพระนโรดมก็ได้ลงพระนามในสนธิสัญญาฉบับนี้ หลังจากนั้นรัฐบาลฝรั่งเศสและสยามได้ร่วมกันจัดการราชาภิเษกสมเด็จพระนโรดม บรมรามเทวาวตาร